สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็อตจิ 2018 นำทุกท่านไปที่สนาม King Power Stadium นะครับ ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ฤดูกาล 2018-2019 นะครับ เป็นเกมนัดที่ 16 นะครับเลสเตอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนท็อตแนมสเปอร์ครับเลสเตอร์เจ้าถิ่นอยู่อันดับ 9 นะครับ มี 22 คะแนน ส่วน ท็อตแนมสเปอร์อยู่ที่ 3 นะครับ มี 33 คะแนน เรามาเช็ครายชื่อ ทั้ง 2 ทีมก่อนนะครับ รายชื่อ 10 ตัวจริงของฝั่งเลสเตอร์ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลทางหลังก็จะมีเวสต์มอร์แกน ซนคูดู เบนชินเวล ริคาโด เปเรล่า โตกลาง เมนดี้ เอ็ดดีดี้ มาร์ค อัลเบตัน เดเวลาเก เจมส์ แมดดิสัน และหน้าเป้าเป็นอิเดนาโช ส่วนท็อตแนมสเปอร์ครับ ผู้รักษาประตูเป็นฮิโกโยริส ทางหลังยานแฟตองเกน ควอนฟอย เบนเดวิส แซนออริเย โตกลาง เมสซิโซโก อีไลเออร์ ตัวโรก็เป็นซองฮูมิน อาลี เอริกเซน และหน้าเป้าเป็น แฮร์รี่เคนนะครับ อ้าว จังหวะนี้ อุ้ย ใบเหลืองเลยครับ เอริกเซน โอ้โห โดนเร็วเลยนะครับ จังหวะที่ โอ้ ออกบอลช้าไปครับ เจมส์ แมดดิสัน บอลออกไปก่อนแล้ว แล้วเอริกเซนเข้าช้าครับ เอ็ดดีดี้ เจมส์ แมดดิสัน อินิดาโชให้เจมส์ แมดดิสัน เจมส์ แมดดิสันติดควรฟอย แล้วอินิดาโช โอ้โห ได้ออกแรงเซฟครับทางด้านฮิวโกโยริส แล้วสเปอร์จะสวนครับ ซองฮุนมิน ขึ้นหลังไปที่ยายไฟตองเกน ซิโซโก้ออกมาที่เดเลอาลี อาลีออกขวาแซออริเย แซออริเยติดทางด้านมาร์คอัลไบตัน มาร์คอัลไบตัน พยายามไปครับ จิ้มออกข้างครับ ลูกทุ่มของเลสเตอร์ เอ็นดีดี ให้ บอลอยู่ที่เมนดี้นะครับ อ้าวไหลติดแซออริเย แล้วสเปอร์จะสวนครับ ซิโซโก้ให้มาแฮร์รี่เคน เคน ไหลตรงกลาง ซองฮุนมิน ซองฮุนมินล็อกแต่งอีกทียังได้อยู่ เคนออกมา เอริไดเออร์ เอาเป็นเอริกเซนนะครับ ขออภัย เอริกเซน เอริกเซนไหล อุ้ย ไม่ล้ำ ซองฮุนมิน อ้าว ล้ำแล้วครับ มีเสียงนกหวีด ยิงเข้าก็ไม่ได้ประตูครับ เพราะว่าล้ำหน้า <laughs> เสียงเลยครับ ซองฮุนมิน ดูกันอีกครั้ง โอ้ ชัดเจนครับ ซองฮุนมิน เชเมโคสั้นๆกับ เปเรล่า เฮมแมดิสันให้มาเดวไรเกร เปเรล่าให้มาเกรไหลอินาโชแล้วโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้ เลสเตอร์บุกมาชุดแรกแล้วเป็นประตูครับแล้วเป็นมาร์คอัลไบรตันครับโอ้ชาร์จจ่อๆเข้าไปครับครับเลสเตอร์ขึ้นนำครับ1-0 สเปอร์บุกอยู่ดีๆนะครับแล้วชุดนี้ของเลสเตอร์ได้ประตูดูกันอีกครั้งนะครับจังหวะนี้ของทางเลสเตอร์ โอ้โห นี่ครับไม่ล้ำนะครับ แล้วมาร์คอัลไบรตันนี่ก็ ไปยืนถูกที่ถูกเวลาครับเป็นอิริราโชครับให้แล้ว เป็นมาร์คอัลไบรตันนะครับ ยิงเข้าไประยะจ่อๆเลย เบนเดวิส แล้วติดเดวไรเกร อิริราโช เปเรล่า เดวไรเกร เกรหนีได้เกรให้มาที่อิรินาโชไม่ทันแล้วครับบอลแรงไปหน่อย โยริส สั้นๆกับควนฟอย ควนฟอยออกมา ไดเออร์ เป็นเดวิสให้ที่อาไดเออร์ เอริกเซนให้ที่ไดเออร์ เดวิส ออกซ้ายซังฮูมิน ไดเออร์ ดิดมาที่เดเลอาลีโอ้ 1-1 ครับสเปอร์ตีเสมอได้ครับจากเดเลอาลีครับ โอ้มุมเหลือน้อยก็จริงแต่ว่า อาลียิงเข้าไปได้ครับเราดูกันอีกครั้งนะครับ ครับ ไก่เดือยทองตามตีเสมอได้ จังหวะนี้ครับของทางสเปอร์ ให้มาโอ้โหคือวางเท้าได้ดีนะครับ นี่ครับมุมเหลือน้อยครับ คนจ่ายก็จ่ายดีครับเอริกไดเออร์ กระโดดไปลูกนี้ครับ 1-1 สเปอร์ตีเสมอได้ เจมส์แมดดิสัน ติดแฮร์รี่เคนได้อาลี อาลีติดมาร์คอัลไบรตัน แล้ว เลสเตอร์ได้ครับเอดีดีให้มา เบนดี้ เพร่าให้มาที่เดวไลเกร เพร่าไหลต่อ แม่แล้วแฟนต้องเกนหัวทิ้งออกข้างเลยครับ เดวไลเกร ให้มาที่เมนดี้ เปิดแล้วเอาไบรตันโอ้ยรับโอ้โห เอาไบรตันโอ้ยิงหลุดออกไปเองครับ โอ้ หน้าปากประตูนี่โอ้โห กว้างนะครับแต่ยิงออกครับ โอ้โหพักออกนี่ครับ โอ้ คือต้องใส่สกอร์ครับลูกนี้แม่ แฟตองเกนโอ้แฟตองเกนพลาดครับเอนาโชหลุดเดียวโอ้โหนี่ก็ไม่ได้ครับโอ้แฟตองเกนพลาดแล้วนะครับแต่ว่าเอนาโชยิงหลุดกรอบเสาแรกออกไปครับโอ้โอกาส2ครั้ง2ของเลสเตอร์ โอ้โห ควรจะเป็น 3-1 นะครับไม่ใช่ 1-1 โอ้โห ตั้งแต่ลูกเมื่อสักครู่นี้ของมาร์คอัลไบรตันแล้วจังหวะนี้แฟตองเกนจ่ายพลาดเอนาโชหลุดเดี่ยวก็ยิงไม่เข้าครับ โอ้โห แม่สเปอร์รอดเฉยครับ เอริกเซนให้มาที่ควรฟอย เอริกเซน เดลอาลีออกขวามาแซลลีเยเอริกเซน เบนเดวิส แซเป็นเอริกเซนครับไดเออร์ขึ้นหลังไปแฟตองเกนเอริกเซน ซิโซโก้ ติดเอ็นดีดี เอนาโชอ้าวเล่นไม่ได้ครับ ควรฟอย ไดเออร์ออกซ้ายมา สองมินให้ที่ไดเออร์ เอริกเซน ซิโซโก้วางมาที่เบนเดวิสทันหรือเปล่า ทันนะครับแต่ว่าติดเดบรายเกร เปเรล่า วันนี้เลสเตอร์ถือว่าเล่นดีนะครับ มีโอกาสจะขึ้นนำ 2-3 ครั้งครับแต่ว่าทำไม่ได้ บอลฟอยถึงก่อนมาร์คอาเบตันนะครับบอลฟอยให้มาเบนเดวิส ซองฮุนมิน เอริกเซนให้ไปที่ซองฮุนมิน เอริกเซน ซองฮุนมิน เคนติดทางด้านเปเรล่าออกข้างครับ ลูกทุ่มของสเปอร์โดยแฮร์รี่เคน ซองฮุนมิน ซองฮุนมิน นี่ โดนตัดไปได้ก่อนครับ ซอนกูดูให้มาเมดิสัน เจมเมดิสัน เมนดี้ ให้ไม่แม่นแล้วครับครับเป็นบอลของสเปอร์แฮร์รี่เคน แล้วเลสเตอร์ตัดได้ครับเอล่าให้มาเจอินาโชให้เดลไลเกรแล้วจบเกมในครึ่งแรกครับ เลสเตอร์ซิตี้กับท็อตแนมสเปอร์ก็เสมอกันไป1-1ครับในช่วงครึ่งแรกครับแล้วพักกันครู่ครับ ชมกันต่อครับครึ่งหลังนะครับ เลสเตอร์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-1 อยู่นะครับ ในครึ่งแรกเวสต์มอร์แกนเคลียร์ทิ้งออกข้าง ลูกทุ่มของสเปอร์เซเรียทุ่มมาอาลีเซเรียให้มาเอริกเซนโดนจิ้มยังได้อยู่ได้อาลีคืนไปที่ไดเออร์ เอริกไดเออร์ ติดเมดิสันฉลับมาครับแล้วไลเกรคืนกลับไปที่ซันกูดู เมนดี้ อินิราโชให้มาที่เอ็นดีดี ติดซิโซโก้แม่แย่แย่งตัดมาได้ซิโซโก้ ไปครับซิโซโก้ แม่ซิโซโก้ไปได้อยู่ครับซิโซโก้ออกขวามาเซโอริเย ซิโซโก้ติด NDD ไปไม่ถึงพื้นที่แดนสุดท้ายครับ เฟสมอร์แกน NDD โยนไปที่เปเรล่า ซอนกูดู วินาโช ออกขวามา เปเรล่าให้มาที่เดลไลเกร เข้ากรอบเขตโทษเกรบอลฉลับมาแล้วเคลียร์ทิ้งออกไป ลูกทุ่มของเลสเตอร์ แต่เลล่าครับทุ่มมา เดวลาเกร เอ็นดีดี ชิปมาไม่ถึงเลยนะโช แล้วสเปอร์จะสวนแฮร์รี่เคนเคนให้มาที่เดอาลี อาลีไปแล้วครับอาลีให้มาแซออริเย ออริเยจิ้มมาแฮร์รี่เคนเคนดูว่าเคนไม่ฟาวครับมาร์คอัลเบตันเคลียร์ทิ้งออกไปครับแต่ทิ้งออกด้านข้างเลยลูกทุ่มของสเปอร์ครับ เกมเดินต่อครับ แซโรเยทุ่มมาเอริกเซน ฉลับ อัลไบรตันขึ้นกลับไป เบนชินเวล จ่ายอ้าวติดอาลีอาลีให้มาแซนออริเย แต่ว่าก็ไปติดมาร์คอัลไบรตันครับ แต่อาลีตัดได้อาลีมาอัลไบรตันไม่ยอมครับตัดขึ้นมาเหมือนกัน ยังกลับมาครับ แม็กควายมอร์แกนนะครับขออภัยครับ สั้นมาที่เปเรล่า เมนดี้ เปเรล่า เมนดี้ไหลออกทางขวาเป็นเดวไรเก้ไหลเลโชไหลมาที่อัลไบรตัน2-1เลสเตอร์ขึ้นนำอีกครั้งครับ โอ้แล้วคนเปิดก็เป็นลีนาโชอีกแล้วครับแล้วเป็นมาร์คอัลไบรตันที่ ยิงจ่อๆเข้าไปครับโอ้ เหมือนฉายหนังเหมือนเดิมลูกแรกเลยนะครับ เอนาโชให้แล้วมาร์คอัลไบรตันยิงเข้าไปมาร์คอัลไบรตันมีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วนะครับทำคนเดียว2ประตู เกรให้เอนาโชแล้วนี่ครับโอ้โหแซออริเย มาว่า ไม่ทันนะครับ อัลไบรตันถึงก่อน 2-1 เลสเตอร์นำอีกครั้ง เมดิสันออกครับเอาชินเกะโอคาซากิครับลงไป ส่วนสเปอร์เอาเคนออกครับแล้วเอาโยเรนเต้ลงไปแทน เอ็นดีดีให้ เฮนาโช ติดซิโซโก้ครับแล้วโยเรนเต้ เซอร์เยขึ้นกลับไปฟอนฟอย ซิโซโก้ เซอร์เยให้อาลี โดนจิ้มออกข้างครับ ลูกทุ่มของสเปอร์ อาลี วางไปแม่เข้ามือแคสเปอร์เชไมเคิล เกรให้มาเปเรล่า อ้าว ยังไม่ออกนะครับเกรอ้าว บอลคลุกคลิกโยโอคาซากิให้มา เอนาโช ไปครับเอนาโชไหลมาที่โอคาซากิชนเสาโอ้โห โอ้ถ้าสองเอาเลยตันยิงไม่ได้ครับโอ้โห โอ้เกือบจะ 3-1 ครับเอาไบรตันเกือบจะแฮตทริกในเกมนี้ครับโอ้แต่ว่าลูกยิงของชินเกะโอคาซากิน่าจะเข้าจริงๆครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โห คือ อาลี่จับยาวไปหน่อยครับแล้วมาร์คไบรตันตัดได้แล้วยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปเองครับ อ้าวไทเออร์โดนใบเหลือง จังหวะไหนล่ะครับเนี่ย อ๋อจังหวะไปเสียบเกรดและผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบของเลสเตอร์ครับแล้วก็มาให้ใบเหลืองย้อนหลัง ลูคัสมูล่าครับลงไปแทนซองฮุงมินครับสเปอร์ ตามแค่ประตูเดียวครับยังมีเวลาซิโซโก้โดนตัดโดยเอ็นดีดีครับเอ็นดีดีดูว่าเอ็นดีดีเลือกอย่างไรออกขวาเดวไลเกรให้มาแม่ติดแฟร์ตองเกน แต่ว่าสุดท้ายแม่อาลีไม่ทันครับเป็นชินเวล ให้มา บอลวาง เอนาโช แล้วเปิดไปหาเกรไม่ถึงครับ แถวสองยังได้อยู่ชินเวลให้มาเอ็นดีดีไปแล้วเอ็นดีดีไหลต่อโอคาซากิไหลอิเนนาโชขึ้นหลัง เอ็นดีดีโอคาซากิได้อยู่โอคาซากิจิ้มมาไม่ถึงเอนาโชโอ้โห แม่วันนี้เลสเตอร์เล่นมันจริงๆครับ มาร์คอัลไบรตัน อ้าวซิโซโก้ก็สวนไม่ได้ครับ เลสเตอร์มา ชินเวลอ้าวเคลียร์ออกข้างเลยครับ โยเรนเต้ ต้องเร่งนะครับนาทีสุดท้ายแล้ว เอริกเซนไปอ้าวยังแล้วจบเกมครับ เลสเตอร์ครับเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้2-1แล้วครับ ของจริงก็จะแข่งคืนวันเสาร์นี้นะครับเวลาโอ้โหดึกเหลือเกิน 02:45 นะครับทาง beIN Sport 1นะครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ